สวัสดีค่ะ พบกับรายการพบกันยามเช้านะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูรุสลีนีเซนาราเซนะคะ มาปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกรประจำวันวันนี้ให้กับคุณครูวันวิสาถนอมพร ซึ่งในวันนี้ติดภารกิจอยู่นะคะ ค่ะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ อากาศข้างนอกก็สดชื่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า สดชื่นวันนี้ก็ได้ออกกำลังกายขยับกายขยายสมองด้วย บี บี แอล แล้วนะคะ แล้วก็ได้ อ่า บริหารร่างกายใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็ อ่า เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่มีกิจกรรมในโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกของเราเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในวันนี้นะคะ อ่า โรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกนะคะ ก็มีอายุ แปดสิบเจ็ด ปีนะคะ เก้า เดือน ยี่สิบหก วันแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ อ่ ให้นักเรียนที่มาอยู่ข้างๆคุณครูเนี่ยแนะนำตัวเองก่อนนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปันปันดุกล้อง กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งค่ะ ชื่อเล่นชื่อเจแปนค่ะ
คนต่อไป
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชัญญาพัฒน์พัฒนาพิสารศักดิ์กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งค่ะ ชื่อเล่นชื่อนะโมค่ะ
อ่าค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอเพื่อนชั้นป หนึ่งทับหนึ่งนะคะวันนี้อ่าคุณครูถามเจแปนก่อนดีกว่านะคะวันนี้เจแปนจะมาแนะนำเรื่องอะไรคะ
เครื่องหมายจราจร ป้ายบังคับ ห้ามเข้าในโรงเรียนของเราก็มีพี่ๆเพื่อนๆ ต้องปฏิบัติตามนะคะ ห้ามเข้ารถเข้ามาในเส้นทางนี้ ป้ายเตือนทางแยกต่างๆ เช่นกันค่ะ ในโรงเรียนของเราก็มีป้าย ก็มี ขออภัยค่ะ ก็มีหมายถึงแจ้งให้ทราบว่าทางข้างหน้าเป็นสี่แยกค่ะ ภาษาอาเซียนวันนี้
วันนี้นะคะพี่เจอ่าพี่เจแปนของเราก็มีอ่าเครื่องหมายจราจรใช่ไหมคะที่มาบอกเพื่อนๆมีอยู่สองป้ายไหนลองชูป้ายบังคับห้ามเข้านะคะอ่าสัญลักษณ์ของป้ายห้ามเข้าเป็นแบบนี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นป้ายที่มีลักษณะอย่างนี้ก็คือห้ามเข้าห้ามนำรถเข้าบริเวณดังกล่าวใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าอีกป้ายหนึ่งคือป้าย
ป้ายเตือนค่ะ
อ่าป้ายเตือนใช่ไหมคะก็จะมีเป็นเหมือนเครื่องหมายบวกแบบนี้ใช่ไหมคะแต่เป็นป้าย
เตือนค่ะ
ป้ายเตือนอะไรคะทางแยกอ่าทางแยกโอเควันนี้นะคะก็ได้รู้จักเครื่องหมายจราจรไปสองอย่างเรามาดูทางด้านอ่าพี่ณโมนะคะว่าวันนี้นะคะมานำเสนอภาษาอาเซียนใช่ไหมคะ
แยก
ตูบู อ่านว่า ตูบู แปลว่าร่างกายค่ะ
ค่ะ
บาดัน บาดัน แปลว่าร่างกายค่ะ
อ่าละค่ะ วันนี้นะคะก็ภาษาอาเซียนของเราเป็นภาษาเป็นคำของประเทศมาเลเซียและอินโดนีเซียใช่ไหมคะ Badan แปลว่าร่างกายนะคะ Tubuh ก็แปลว่าร่างกายใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าใช่ค่ะอ่าวันนี้อาหารกลางวันมีอะไรคะ
ผัดขี้เมาลูกชิ้นค่ะ
ผัดขี้เมาลูกชิ้นนะคะค่ะวันนี้นะคะทางโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกนะคะก็มีกิจกรรมนะคะ มีกิจกรรมการมอบประกาศนียบัตรเพื่อแสดงว่าได้จบหลักสูตรโครงการศึกษาเพื่อต่อต้านยาเสพติด เพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในนักเรียนนะคะหรือเป็นโครงการที่เรียกว่าแดประเทศไทยนะคะโดยวันนี้นะคะก็จะมีสำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็สถานีตำรวจภูธรสุไหงโก-ลกนะคะร่วมกับโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกนะคะก็จะมาทำการมอบประกาศนียบัตรให้กับพี่ๆนะคะที่เข้าร่วมโครงการนี้นะคะวันนี้เราก็จะมีผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านเนี่ยเข้ามายังบริเวณโรงเรียนนะคะนักเรียนก็อย่าลืมยิ้มไหว้ทักทายนะคะแล้วก็ดูแลรักษามารยาทของตนเองให้ดีนะคะถ้าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องออกนอกห้องเรียนก็ไม่ควรที่จะออกมานะคะอ่านักเรียนโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกของเราเนี่ยน่ารักทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูกับ พี่ๆป หนึ่งทับหนึ่งนะคะก็ต้องขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้พบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ